อ๋อค่ะ
นานมากค่ะ
ค่ะยืนตรงนี้เหรอลูก
ตรงนี้ค่ะพี่หน่อง
ต้องดังๆนะหูค่อยได้ยิน
ค่ะ
<laughs> เสียง
พร้อมแล้วบอกมาทุกคน
ค่ะ
พร้อมไหม โอเคยังข้างล่างอ่ะ โอเค พี่หน่องคะอยากให้พี่หน่องพูดถึงน้องบีมค่ะ
ค่ะ
น้องบีมเซ็นสัญญากับบอร์ดคาสมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะก็น้องบีมตั้งแต่เข้ามาในวงการก็คือคัดเลือกจากทั่วประเทศนะคะน้องบีมก็เข้ามาเป็นพระเอกของน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ก็นับมาปีนี้ก็เป็นปีที่เจ็ดแล้วค่ะค่ะอยู่ด้วยกันมาแล้วก็สร้างผลงานน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์จนต้องบอกว่ายาวมากๆเลยแล้วก็เป็นที่ประทับใจจนกระทั่งได้จบชุดไปค่ะค่ะ
น้องเซ็นทั้งหมดกี่ปีคะพี่หน่อง
ค่ะ
น้องเซ็นทั้งหมดกี่ปี
ค่ะ ทั้งหมดเจ็ดปีค่ะค่ะวันนี้ปีที่เจ็ดเป็นปีสุดท้ายพอดีเลยใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม พอดีเลย จริงๆ ปีนี้ยังมีโปรเจกต์อะไรของน้องกับบอร์ดคาสที่เราวางไว้ว่าแบบจะมีร่วมกันไหมคะพี่หน่อง
ค่ะ ค่ะจริงๆ
ด้วยความที่เป็นปีสุดท้ายที่จะเหลือสัญญาด้วย
ค่ะจริงๆแล้วน้องก็เพิ่งจบผลงานกับ Netflix ไปนะคะแล้วก็สิ่งที่เราเพิ่งจะเอ่อมีทำการ casting ในละครเรื่องพรหมลิขิตค่ะซึ่งก็ได้เอ่อ fitting ไปเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะเตรียมถ่ายทำด้วยซ้ำไปค่ะตอนนี้ก็คือเอ่อรับบทเป็นหมู่สงฆ์อะนะคะซึ่งเราก็คือทั้งทีมงานทุกคนคือช็อกกันมากๆคือมันมันไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้อะค่ะคือ
อืม
ค่ะก็น้องก็เป็นคนที่น่ารักมากต้องบอกว่าเอ่อเป็นคนที่เป็นคนจิตใจดีแล้วก็ทุ่มเทกับการทำงานมากๆนะคะไม่ว่าจะไปเล่นกับค่ายไหนหรืออะไรยังไงก็ได้รับคำชมกลับมาแล้วก็ที่สำคัญก็คือด้วยความสามารถแล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดนะคะเป็นคนที่ทุกคนรักหมดเลยค่ะเพื่อนๆนี่คือเสียใจแล้วก็ช็อกกันมากๆค่ะ
อืมตั้งแต่ร่วมงานกันมาค่ะ
ค่ะ
น้องเป็นคนยังไงบ้างคะพี่หน่องในแง่ของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือน้องดีมากค่ะจะบอกว่าเป็นคนที่คือทั้งนิสัยดีทั้งเอ่อฝีมือการแสดงนะคะแล้วก็ในทุกบทบาทที่ได้รับเนี่ยก็จะทำการบ้านอย่างดีแล้วก็ได้รับคำชมจากผู้กำกับแล้วก็ผู้ร่วมงานทุกคนที่วันนี้มาก็รู้สึกเสียใจกันมากแล้วก็คือเสียใจกับการจากไปเพราะคิดว่าน้องจะเติบโตไปได้อีกไกลแล้วก็อนาคตไกลมากแล้วก็ด้วยด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมาเนี่ยก็คือในแต่ละบทบาทที่ได้รับน้องทำได้ดีมากค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างเรื่องพรหมลิขิตอะค่ะ fitting ไปแล้ววางตัวเรียบร้อย
ค่ะ
พอเกิดพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเราต้องทำยังไงต่อคะพี่หน่อง
ค่ะ ค่ะก็เราก็คือเอ่ออย่างที่บอกคือตกใจมากแล้วก็คิดว่าตรงเนี้ยเอ่อเราจะต้องคงต้อง fitting กันใหม่นะคะแล้วก็ต้องต้องหาคนที่ที่เหมาะสมเพราะว่าน้องบีมเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นไทยสูงมากแล้วก็หน้าไทยเพราะฉะนั้นคนที่เราจะมามารับบทบาทหรือว่าเราจะ casting เอ่อทดแทนหรือว่าตรงนี้ค่ะคงต้องต้องดูคนที่มีความใกล้เคียงกันนะคะเพราะว่าจริงๆน้อง character คือมันตรงมากเลยอะค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้คือยังไม่ได้เริ่มถ่ายในส่วนของน้องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังจะเตรียมถ่ายพอดีเลยอะค่ะแล้วพอดีกองมีเอ่อหยุดพักกองแป๊บหนึ่งค่ะตอนนี้เราก็กลับมาถ่ายทำบางส่วนแล้วก็กำลังจะเตรียมงานต่อพอดีเลยก็ก็เลยแบบงงกันไปหมดเลยว่าตอนนี้ก็เลยว่า
อืม
ว่าเราก็ต้องหาหาเวลาที่จะ casting กันใหม่คงต้องปรึกษาทางช่องสามด้วยค่ะค่ะ
อืมตอนนี้
สำหรับ
ค่ะ
อืม
สำหรับวันนี้ครับได้มาเป็นเจ้าภาพงานของน้องด้วยครับผม
ค่ะ
อยากให้พี่หน่องพูดถึง
ค่ะก็เราก็รู้สึกเสียใจกับครอบครัว มากๆนะคะเพราะว่าอืมเมื่อวานนี้ทางครอบครัวก็เป็นเจ้าภาพวันนี้ก็เลยขอเป็นมาร่วมทำบุญและเป็นเจ้าภาพในวันนี้เพื่อให้ทุกคนที่ได้ได้เคยร่วมงานนะคะได้ได้มาร่วมทำบุญให้น้องก็รู้สึกสูญเสียแล้วก็เสียใจมากค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะคะที่จะเดินหน้าต่อไปค่ะก็ก็แบบเห็นใจและเข้าใจครอบครัวทุกท่านนะคะแล้วคุณแม่ซึ่งแบบ อืมไม่เราก็ไม่คือพูดเห็นหน้าก็ไม่รู้จะพูดกันไม่ออกอะค่ะแต่แต่ส่งกำลังใจให้ทุกคนในครอบครัวค่ะค่ะ
อย่างผลงานของน้องที่เคยมีกับบอร์ดคาสอะค่ะเราจะมีการนำมาทำอะไรเพื่อเป็นที่เพื่อเป็นความทรงจำให้น้องอีกรอบไหมคะพี่หน่อง
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้เราคิดว่ากำลังจะรวบรวมผลงานของน้องนะคะที่ประมวลภาพที่เป็นภาพน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ซึ่งคิดว่าเอ่อแฟนในวัยรุ่นนะคะหรือผู้ชมที่เป็นวัยรุ่นและได้ชมคงจะต้องอยากจะได้ชมภาพที่เอ่อให้เป็นภาพแห่งความคิดถึงนะคะที่เราได้เห็นผลงานของน้องๆค่ะเดี๋ยวได้ชมกันเอ่อเร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวกำลังรวบรวมภาพอยู่ค่ะ
อืมจะออกมาเป็นลักษณะไหนคะพี่หน่องงานชิ้นนี้
ค่ะ เอ่อน่าจะออกมาเป็นคลิปเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะจะได้เห็นทุกมุมที่การแสดงที่พัฒนาของน้องนะคะแล้วก็เรายังมีภาพ fitting ของพรหมลิขิตซึ่งเราทำเสร็จแล้วอาจจะเอ่อก็เสียดายไม่ได้เห็นภาพน้องในการแสดงแต่อาจจะได้เห็นภาพที่เรา
อ๋อ
fitting เสร็จแล้วเดี๋ยวเราอาจจะนำออกให้ได้ชมกันค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอยากจะรอดูค่ะพี่หน่องสามารถ
ค่ะ ค่ะ
วางไว้ว่าจะให้ชมได้ผ่านทางไหนบ้างคะ
ค่ะก็คงจะชมทางสื่อออนไลน์ ไอ จี เฟซบุ๊ก ต่างๆที่เราจะเผยแพร่ของบอดแคสต์นะคะและอาจจะส่งให้สื่อมวลชนทุกท่านได้ช่วยกันเผยแพร่ด้วยนะคะจะได้เห็นงานของน้องด้วยค่ะค่ะ
ของบอร์ดคาส อืม
ค่ะ
อืมสุดท้ายอยากให้พี่หน่องพูดถึงน้องบีมค่ะในความทรงจำในความประทับใจที่พี่หน่องมีกับมีถึงมีกับน้อง
ค่ะ จริงแล้วเนี่ยประทับใจตั้งแต่วันแรกที่เจอนะคะประทับใจตั้งแต่เห็นน้องบีมที่ก้าวเข้ามาแววตาที่มีความเอ่อสดใสนะคะแล้วเราก็มองในฐานะที่เป็นคนที่ทำงานด้านเนี้ยมองเห็นแววของน้องว่าจะก้าวเข้ามาในในวงการนี้แล้วก็น่าจะมีเป็นเด็กที่มีความสามารถและทำได้ดีก็ ก็รู้สึกสูญเสีย บุคลากรที่ที่มีความสามารถนะคะแล้วก็มีอนาคตที่จะไปได้อีกไกลนะคะแล้วผลงานกำลังจะออกฉายในเร็วๆนี้ด้วยก็ก็รู้สึกขอ แสดงความเสียใจให้กับครอบครัวนะคะแล้วก็ขอเป็นตัวแทนของผู้ที่ร่วมงานของน้องบีมนะคะด้วยส่งความรักและกำลังใจนะคะขอให้น้องหลับสบายแล้วก็ ไปในที่ที่เป็นสุคติแล้วก็พวกเราทุกคนก็ขอส่งกำลังใจให้กับน้องให้ ไปในที่ที่ เป็นที่ที่ที่ดีแล้วก็ ไม่ต้องห่วงตรงนี้นะคะครอบครัวก็ ตอนนี้ก็ เข้าใจแล้วก็คงจะให้ครอบครัวผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีค่ะค่ะ
อืมขอบคุณมากค่ะพี่หน่องขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
พี่หน่องขออินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ